สวัสดีค่ะ ท่านใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เออวันนี้นะคะ เออพอดีถ่ายคลิปไม่ทัน แต่สินค้า ก็เพิ่งเข้านะคะ ตัวนี้นำเสนอนะคะนำเสนอเป็น เป็นรถนะคะ TOYOTA INNOVA ตัว V นะคะ ตัว V Top เป็นยังเป็นโฉมที่เออโฉมโฉมโฉมก่อนที่จะเป็นดีเซลนะคะ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ตัว V Top ปี สองพันสิบสอง นะคะ สีขาว สีขาวสีสวยนะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ คันนี้นะคะ ก็คือสินค้ามาก็ อันนี้ถ่ายรีวิวไม่ทันก็เลยเอามาลงไว้ก่อนนะคะ เออจริงๆคันนี้นะคะ คันนี้น่ะ อ่า เพิ่งคือ มันจะได้เป็นความเป็นเดิมนะคะ เป็น อ่า ไม่ใช่เดิมเดิมเจ้าของเดิมใช้นะคะ มันจะเป็นล้อแม็กมา มากับรถนะคะ ก็คือค่อนข้างจะสวยนะคะ ตัวนี้ก็คือ อันนี้ถ่าย ถ่ายไม่ทันก็ ก็เลยนะคะ เลยมาจะทำรีวิวข้อมูลทิ้งไว้ก่อนนะคะ ด้านหลังอันนี้ด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายจะเห็นเป็นตัวสเปคตัว V ของเขานะคะ สเปคตัว V สเปคตัว V นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นเครื่องเบนซินนะคะ ตัวนี้เครื่องเบนซินเครื่องอยู่ที่ สองจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ ออโต้นะคะ สองจุดศูนย์ เกียร์ออโต้ สีขาวสีสวยเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ รถมาแล้วนะคะ ท่านใดที่มองหานะคะ เป็น เอส ยู วี ครอบครัวที่ราคาเบาๆนะคะ ราคาอยู่ประมาณ สามแสน กว่าบาท เครื่องเบนซินตัวนี้ก็น่าใช้นะคะ น่าใช้นะคะ เป็น เป็นทางเลือก เป็นทางเลือกสำหรับที่ เอ่อ เราไม่ต้องการรถที่ เอ่อ หลัก ห้าแสน ขึ้นไปอะนะคะ ก็คือตัวนี้ก็ คือสมรรถนะการใช้งานนี่ก็คือดีมากเลยนะคะ คันนี้นะคะ คันนี้มันเป็นตัวท็อป แอร์ออโต้ ชุดแต่งรอบคันนะคะ ไม่ติดแก๊ส ตัวนี้ไม่ติดแก๊สนะคะ เอ่อ ไม่มีประวัติการชนหรือคว่ำหรือพลิกคว่ำไฟไหม้ใดๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือเช็คต้นเช็คประวัติมาแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ สินค้านี่ก็คือดีมากๆนะคะ เอ่อ ตัวนี้ล้อแม็กนะคะ ดูจากแม็กนี่ก็แม็กเดิมเจ้าของเดิมใช้นะคะ แม็กเดิมเจ้าของเดิมใช้นะคะ ก็มันจะได้เป็นความเดิม <laughs> อันนี้ก็ขยายให้ดูนะคะ รีวิวพอดี วันนี้ถ่ายไม่ทันนะคะ ก็ ก็เลยมารีวิว รีวิวให้ดูก่อนว่าสินค้าของเรามีราคาซอฟต์ๆอยู่แค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ เอ่อ นี่ด้านหลัง ด้านหลังรถ ด้านหลังรถก็ มันจะเป็นแบบเบาะพับได้นะคะ ดูดูนะ เบาะพับได้ สองข้างนี้วางกระเป๋าได้เลยนะคะ ตัวนี้ถ้าเป็นรถปีใหม่ๆเมื่อก่อนประมาณสัก ประมาณสักระยะนะคะ ระยะที่ เออระยะที่ประมาณที่ ประมาณประมาณที่มันปีใหม่กว่านี้ อันนี้มันปีสิบสองนะ ประมาณสัก เออ เอาประมาณปีสิบสี่ สิบสี่ สิบห้า อะไรพวกนี้นะคะ สิบสี่ สิบห้า เขาจะเอาพวกนี้เป็นความต้องการที่เอ่อแท็กซี่นะคะ เอาไปทำแท็กซี่หรือรถรถป้าย ป้ายที่มันเป็นป้ายประเภทหนึ่งอะ ป้ายเขียวนะคะ วิ่งสนามบินรับ รับลูกค้ารับแขกนี่จะ เขาหาเยอะนะคะ ตัวนี้นะคะ แต่แต่ส่วนส่วนใหญ่นี่ เขาใช้เดี๋ยวนี้เขาก็ใช้เป็นเอ่อครอบครัวนะ เป็นทางเลือกนะคะ ใช้แบบ เอส ยู วี ครอบครัวเป็นแนวทางที่ ประหยัดจับต้องได้ค่ะ ตัวนี้นะคะ อ่านะคะ นี่ก็ อันนี้ก็เป็นเบาะภายอ่าเบาะด้านหน้านะคะ เบาะด้านหน้ารถ มันจะได้เป็นแบบ แล้วก็ อันนี้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังก็ อืมนะคะ อันนี้ภายในก็เป็นหนังนะคะ อันนี้ถ่ายมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะเป็นแสงแสงสะท้อนนะ ขอโทษทีนะคะ แสงสะท้อนจากมุมแฟลชมุมอะไรของทางฝ่ายโฆษณาเขานะคะ เอ่อ ตัวนี้ก็ มันคือได้ความประหยัดนะคะ ความประหยัดที่ว่าราคาไม่แพง ราคาก็คือซอฟๆนะคะ ปีก็คือปีก็ปีได้เลยนะคะ ปีประมาณนี้นะคะ ราคาก็อยู่แค่สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ทำฟรีดาวได้เลย ตัวนี้ฟรีดาวนะคะ ผ่อนชิวๆสบายๆนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน นะคะ หกปีนะคะ ผ่อนไปเลยนะคะ ประมาณนี้ ไม่ต้องใช้เงินรับรถ คือไม่ต้องใช้เงินรับรถนะคะ ไม่ต้องใช้เงินรับรถเลย มันก็กลายเป็นผ่อนแบบ อืม ผ่อนไปเลยนะคะ ผ่อนแบบแนวทางเลือกที่ว่า ใช้เป็นรถทำงานก็ได้นะคะ คือใช้เป็นรถทำงานก็ได้นะคะ ใช้เป็นรถแบบ ท่องเที่ยวในครอบครัวก็ดีนะคะ เพราะมันรองรับรองรับเออเป็นแบบ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งนะคะ เรียบร้อยเลยนะคะ ตัวนี้มันเป็นตัว V แล้วก็เบาะพับแยกได้ภายในนะคะ เบาะหนังทำความสะอาดง่ายนะคะ ลายไม้นะคะ ลายไม้ด้วย ลายไม้พวงมาลัย อันนี้ก็ ประวัติเก่านะคะ ประวัติเก่าก็ไม่มีอะไรนะคะ เป็นรถที่ ประมูลประมูลมานะคะ ทางศูนย์รถยนต์ของเรานี่คือจะรับซื้อ คือคือรถบ้านเราก็เราก็รับนะคะ ซื้อขายหน้าเต็นท์หรืออะไรเนี่ยเขาก็รับ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นสินค้าที่ประมูลนะคะ ไปซื้อที่ คือไฟแนนซ์ยึดรถประเภทนี้ที่ลูกค้าเก่าก็ผ่อนไม่ไหวหรือใดๆนะคะ แล้วก็ทางเต็นท์ก็ไปประมูลมานะคะ ไปประมูลนะคะ เราจะคัดเลือกแต่สินค้าที่ดีๆนะคะ ก็คือ คือสินค้าดีนะคะ คือมีประวัติดีๆนะคะ เอาเที่ยมาซักล้างซักฟอกแล้วก็ modify ทำสปานะคะ แล้วก็ตั้งขายนะคะ ที่เต็นท์ก็มีไฟแนนซ์รองรับทุกวันนะคะ ก็เปิดตั้งแต่เวลาสามโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะ เอกสารก็พื้นๆทั่วไปก็ เป็นพนักงานเงินเดือนก็มีสลิปเงินเดือน มีใบรับรองเงินเดือน statement หกเดือนนะคะ ก็ เอ่อทักทายทีมขายของเราก็นัดดูรถได้เลยนะคะ อยู่กรุงเทพโซนบางแค กรุงเทพโซนบางแคนะคะ เป็นเอ่อริมถนนเส้นกาญจนานะคะ ริมถนนเส้นกาญจนาเต็นท์รถไอคาสยามนะคะ คนละฝั่ง กับสมาคมชาวปากใต้หาง่ายนะคะ ริมทางกว้างๆนะคะ กว้างๆนะคะ ของเราไม่ได้เลี้ยวเข้าทรงเข้าซอยนะคะ ศูนย์รถยนต์ไอคาสยาม เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลาสามโมงเช้าถึงหกโมงเย็น ทีมขายของเราก็ ที่เบอร์นะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สอง หก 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 เก้า ชื่อคุณตันหยงนะคะ คือก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> คือสินค้ามันเยอะนะ เราพยายามจะกระจายตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่ตัวอะไรก็ก็กระจายขึ้น ขึ้นเพื่อเป็นทางเลือกของกลุ่มลูกค้าที่เขามองหานะคะ เพราะเราก็เหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรเราเราก็ มีก็คือด้านการขายรถเนาะ ด้านคือ ที่นี่เขาขายรถมือสองนะคะเขาขายก็คือมันเป็นสินค้าที่ คือแต่ละตัวแต่ละคันเขาดีมากนะคะ ก็เลยอยาก เสนอสินค้าเป็นทางเลือกกลุ่มที่ต้องการใช้รถประเภทนี้นะคะ อ่านะคะ ตัวนี้สวยมากเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังก็ คือสมรรถนะในพร้อมใช้รถคันนี้ไม่ติดแก๊สนะคะ ท่านใดที่มองหา INNOVA นะคะ ตัวนี้ อืม ภายในคงทรงคอนโซลเรียบร้อยมากนะคะ รถคันนี้มีรถคันนี้ จำได้นะคะ ที่เต็นท์น่ะ ที่เต็นท์ที่โชว์รูมที่เต็นท์ของที่เต็นท์ที่ทำงานอยู่นะคะเขาจะมีแบบสามสี่คัน สีขาวทั้งหมด ราคาประมาณสามหกเก้า สามเจ็ดเก้า สามเก้าเก้านะคะ ประมาณปีสิบสาม สิบสี่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่เนี่ยจำได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าจะใช้ INNOVA ตัวเนี้ย ก็คือเออมันคือที่เต็นท์คือมีรองรับหลายคันเลยนะคะไงก็ ไปดูที่เดียวก็จบเลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ไม่มีอะไรก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆ แก่ผู้ขายสินค้านะคะ ของเรานะคะ เพราะ สินค้าเรามีเยอะนะคะ บางทีรีวิวไม่ทันก็อยากอธิบายความแบบ อ่าเรามีแล้วสินค้าเรามีแล้วนะคะ คือประเภทนี้ตัวนี้รุ่นนี้นะคะ เรามีทั้งหมด สามสี่ คัน ราคาที่เต็นท์คือตัวนี้รุ่นนี้เลยนะคะ ปี สิบสอง สิบสาม สิบสี่ มีที่เต็นท์อะ สามสี่ คันนะคะ ยังไงก็ฝากลูกค้านะ ถ้าต้องการจะใช้รถแนวทางนี้หรือรถประเภทนี้ เอส ยู วี ครอบครัว ใช้ทำงานก็ได้ ใช้เที่ยวก็ดีนะคะ มันเป็นแบบครบเลยนะคะ ตัวนี้ครบๆนะคะ การผ่อนก็ชิวๆนะคะ มันผ่อนน้อยๆ อยู่ประมาณ แปดพัน กว่าๆ แปดพัน นี่แหละ หก ปีนะคะ ก็ต้องคำนวณสูตรเพราะมีแต่ละไฟแนนซ์ดอกเบี้ยจะใกล้เคียงกันนะคะ ตามปีรถใกล้เคียงกัน แต่การผ่อนก็ใกล้เคียงกันนะคะ ต้องดูความที่ว่าที่ไหนเครดิตลูกค้าจะลงได้นะคะ แล้วก็ต้องดูให้อีกทีหนึ่งนะคะ เพราะที่เต็นท์ก็มีไฟแนนซ์ไทยพาณิชย์ กรุงศรี เกรดนาคิน ธนชาติ โคริโอ ทิโก้นะคะ นั่งที่เต็นท์ตลอดเวลา เราก็ standby ไฟแนนซ์แล้วนะคะ ตอนนี้ลูกค้าถึงเต็นท์ถึงรถ แล้วก็ให้ชมสินค้าได้นะคะ ชอบใจยังไงก็ไฟแนนซ์ก็พร้อมทำงานต่อนะคะ อันนี้ก็คือคอนเซ็ปต์ของเรานะคะ ก็ตัวนี้ก็สวยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ตัว V ก็ก็อีกอีกหนึ่งรายการของเราที่มีในเต็นท์ <coughs> มีในโชว์รูมนะคะ โอเคนะคะ เอกสารง่ายๆของเราก็ถ้าแวะชมรถ ถ้าเป็นพนักงานเงินเดือนก็พนักงานที่ทำงานบริษัทหรือรับเงินเดือนก็บัตรประชาชนตัวจริงเตรียมไปเลยนะคะ ก็มีบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน สลิปเงินเดือนย้อนหลังสามเดือนถ่ายไว้ใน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 คือในในช่องเก็บไฟล์เอกสารก็ได้นะคะ ถ่ายเก็บไว้นะคะ แล้วก็ statement หกเดือนนี้สามารถดึงจากแอปแอปของของธนาคารในมือถือได้เลยนะคะ แล้วก็มีแค่นี้แล้วก็เดินทางไปชมรถได้เลยนะคะ ถูกใจก็ดึงเอกสารออกจากมือถือจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ตัวนี้รายได้คนซื้อก็เฉลี่ยสองเท่าของค่างวดผ่อนนะคะ สามีภรรยาก็ร่วมกันได้นะคะ ก็มีประมาณเฉลี่ยก็ประมาณถ้าไม่ใช้เงินดาวน์ออกรถก็ประมาณสักหมื่นเจ็ดขึ้นไปนะคะ รวมๆนะคะ สามีภรรยาร่วมซื้อได้ พ่อแม่พี่น้องอะไรก็ ก็แวะเวียนไปดูได้นะคะ นี่ก็ร่วมเอกสารเช่าซื้อรถได้นะคะ ตัวนี้ของเราจัดไฟแนนซ์ง่ายไม่ยุ่งยากนะคะ เป็นทางเลือกนะคะ ยังไงก็รุ่นนี้ของเราตัวนี้ที่เต็นท์มีสามสี่คันท่านใด มีพี่มีน้องก็บอกติดต่อๆกันนะคะ เรามีค่าแนะนำให้นะคะ เรามีค่าแนะนำให้นะคะยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับคันนี้รุ่นนี้ยี่ห้อนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ